สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ DT Hunter Channel ครับ ปีที่สอง episode ที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับ ก็ episode นี้เรามาคุยกันต่อนะครับ นะวันนี้ก็ย้ายสถานที่นะครับ ปกติจะ คุยในรถ วันนี้ก็ลองมาเปลี่ยนสถานที่มาคุยในในห้องดูบ้างนะครับ ในบ้านบ้าง นะก็ เรามาคุยกันต่อในเรื่องพลังงานพิโมกข์กันนะครับ ก็คือ คราวที่แล้วเนี่ยผมพูดไปละเรื่องของเอ่ออัตราการ ชาร์จ นะครับแบตเตอรี่ที่เข้า ที่เหมาะสมแล้วทำให้เกิดการ ผลิตพลังงานอย่างต่อเนื่องได้โดยที่ไม่มีวันหมด นะครับจาก BLI นะครับผมย้ำ BLI มาประมาณ สองถึงสาม คลิปละ ว่า BLI คืออะไรวงกลมสามวงเป็นยังไงวงไหนคืออะไรนะครับ วง ที่อยู่ทางซ้ายสุด นะครับ อันนี้สำคัญสุดและแตกต่างกันสามารถที่จะ เอาพลังงานที่ที่ที่ใส่เข้ามาในวงซ้ายสุดเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ เป็นอะไรก็ได้นะครับใส่เข้ามา วงกลางกับวงขวาเนี่ยวงกลางก็คือแบตเตอรี่นั่นเอง ก็คืออุปกรณ์ storage นั่นเองนะครับนะ งั้นไอ้อุปกรณ์ storage ที่อยู่วงกลางเนี่ยนะครับเจ้าวงกลางเนี่ย เหมือนกันหมด จะกี่ระบบก็ตามที่เป็นพลังงานพิโมกข์ มันจะเหมือนกันหมด มันจะไม่แตกต่างต่างกันแค่ชนิดของแบตเตอรี่ นะครับต่างกันแค่ขนาดของแบตเตอรี่และชนิดของแบตเตอรี่เท่านั้นจริงๆมันจะไม่ต่างกันเลยนะครับไม่มีคำว่า อุปกรณ์ storage แบบอื่นๆไหมมีไหมอะไรเงี้ยนะครับไม่มีนะครับ มันคืออุปกรณ์ที่เก็บไฟฟ้ากระแสตรงเอาไว้ในตัวมันได้ ซึ่งอุปกรณ์ที่เก็บไฟฟ้ากระแสตรงไว้ในตัวมันได้เนี่ย ก็คือแบตเตอรี่ บางคนอาจจะบอกอาจารย์ใช้ supercap เก็บได้ไหม ได้แต่ supercap อ่ะมันเหมือนกับ มันเหมือนกับ black body นะครับ black body ก็คือ สิ่งที่ เก็บความร้อนไว้ได้ทั้งหมด นะครับมีรังสีความร้อนตกลงมาปุ๊บเก็บความร้อนไว้ได้ทั้งหมด ในขณะเดียวกันเวลามันร้อนแล้วมันคายความร้อนทิ้งทั้งหมดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า supercap มีหลักการเดียวกันเลยเก็บไฟฟ้าเอาไว้ได้ ทั้งหมดก็คือชาร์จประจุเอาไว้ นะครับจนเต็มจากนั้นพอถึงเวลาที่มันใช้เนี่ยมันคายประจุออกทั้งหมดอย่างรวดเร็วเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะไปใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นการ เร่งการชาร์จของแบตเตอรี่ ใช่ไหมครับเราเราเอาเราเอาไว้ใช้นะครับ แต่เอาไว้ใช้เร่งการชาร์จของแบตเตอรี่ให้มันชาร์จเร็วขึ้นนะครับ มันวิ่งเข้ามาที่ตัวตัว supercap supercap เก็บประจุเอาไว้ พอถึงเวลาที่ ดี โอ ดี ของมันที่มันสั่งเปิดปุ๊บ supercap release ประจุปื๊ดอัดเข้าแบตเนี่ย แบตจะเต็มเร็วมาก เร็วขึ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้วงกลางเนี่ยไม่มีอะไร เหมือนกันหมด นะครับ จะเป็น Infinity Generator นะครับ ชนิดใดก็ตาม วงกลางและวงที่อยู่ ด้านขวาสุดเนี่ย มันจะเหมือนกันหมด วงที่อยู่ขวาสุดคืออะไรครับ คือปากทางออกใช่ไหม ปากทางออกมีไฟออกได้กี่ประเภทครับ สองประเภท ก็คือไฟฟ้ากระแสตรงและไฟฟ้ากระแสสลับนั่นเอง นะครับ ถ้ามันออกมาเป็นไฟฟ้ากระแสตรง ก็คือดึงไฟจากแบตเตอรี่ออกไปใช้กับปลั๊กที่เป็น ดี ซี ปลั๊ก ก็คือปลั๊กของไฟฟ้ากระแสตรงนั่นแหละ ได้เลย โดยตรงเลย ดึงออกไปใช้ได้เลย ก็คือดึงจากแบตออกไปใช้ได้เลย อีกอันนึงก็คือเปลี่ยนมันให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับก่อน เปลี่ยนจากไฟฟ้ากระแสตรงให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ แล้วค่อยเอามันออกไปใช้ ถ้าอันนี้เราก็จะมีอินเวอร์เตอร์ อ่า อินเวอร์เตอร์ก็คือ invert ตัวแปลง แปลงไฟฟ้าจากไฟฟ้ากระแสตรง ให้กลายเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ คุณต้องการไฟฟ้ากระแสสลับเท่าไหร่ล่ะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ก็ขึ้นอยู่กับอินเวอร์เตอร์ที่คุณเลือกมา อันนี้ก็คือวงกลมวงขวาสุดนั่นเอง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกันหมด มันก็มีแค่ คุณเลือกว่าคุณจะเอาไฟตรงออกไปใช้เลย หรือคุณจะเอาไฟกระแสสลับออกไปใช้ ไฟกระแสสลับที่จะออกไปใช้ ต้องการใช้ที่เท่าไหร่ ถ้าเป็นประเทศไทยก็มี สองร้อยยี่สิบ กับ สามร้อยแปดสิบ ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของอินเวอร์เตอร์ที่เอามาใส่นั่นเอง นะครับ นะ งั้นถ้าจะเป็นประเทศอะไรก็ตามเนี่ย เราก็เปลี่ยนอินเวอร์เตอร์ไปตามประเทศนั้น เปลี่ยนหัวปลั๊กไปตามประเทศนั้น เท่านั้นเองมันก็คือหลักการที่ นำไฟออกไปใช้ ดังนั้นวงกลางและวงขวาเหมือนกันหมด จะเป็น Infinity Generator ประเภทใดก็ตาม วงกลางและวงขวาจะเหมือนกันหมด จำไว้นะครับ ไม่มีความแตกต่างระหว่างวงกลางและวงขวาของ Infinity Generator ใน บี แอล ไอ เอาละ ชัดเจนนะครับ เมื่อชัดเจนแล้วเข้าใจแล้วเรามาดูวงที่สำคัญที่สุดก็คือวงซ้ายสุด นะครับ วงซ้ายสุด ก็คือวงที่ผลิตไฟฟ้ากระแสตรงมาชาร์จใส่ เจ้าแบตเตอรี่นั่นเองอ่า คราวที่แล้วเนี่ยผมใช้ เวลาทั้งคลิปเลยในการอธิบายตรงเนี้ย นะครับนะ episode ที่ยี่สิบสี่เนี่ยอธิบายทั้งคลิปเลย ในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่ให้ทันกับการใช้ ใช่ไหม ชาร์จแบตเตอรี่เข้ามาให้ทันกับการใช้ การใช้ก็คือที่ทางออกถูกไหมครับ ทางออกโดนโดนโดนใช้โดยใครครับโดนใช้โดยผู้ใช้ผู้ใช้คือใคร user ผมก็บอกแล้ว use คือใช้ ser คือ ser user คือผู้ใช้ ser ser โง่ๆเขาไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเท่าไหร่และเขาอยากใช้เท่าไหร่เขาจะใช้เมื่อไหร่ก็เรื่องของเขาเขาจะใช้ใครจะทำไม เห็นไหมเพราะฉะนั้น การออกแบบของอุปกรณ์ที่เป็น Infinity Generator จะต้องรองรับ การใช้ตามอารมณ์ของผู้ใช้ อัตราการเผื่อของ ผู้ใช้เราไม่มีสิทธิ์รู้เลย นะครับเราเรียกอันนี้ว่า real load หรือ โหลดจริง ภาระการทำงานจริงของระบบ เราเรียกว่าภาระการทำงานจริงของระบบนั่นหมายความว่า เราไม่มีสิทธิ์รู้เครื่องเราขนาดสิบกิโลวัตต์ เราไม่มีโอกาสรู้ได้เลยว่าเขาจะใช้ไฟเต็มสิบกิโลวัตต์กี่นาที ผมย้ำนะครับกี่นาที เราไม่มีการใช้ไฟลากสิบกิโลวัตต์ในบ้านไม่มี ไม่มี อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นนะครับถ้าคุณใช้ไฟแบบที่ คุณนึกเอาเองว่า ต้องใช้ไฟสิบกิโลวัตต์อ่าดูนะถ้าใช้ไฟสิบกิโลวัตต์แบบต่อเนื่องตลอด หนึ่งชั่วโมงสิบกิโลวัตต์นะ ต่อเนื่องตลอดหนึ่งชั่วโมงนะครับนั่นหมายความว่าคุณกำลังใช้ไฟอยู่สิบหน่วย สิบหน่วยนะครับ สิบหน่วยถ้าหน่วยละสี่บาทเอาเอาเลขกลมๆนะก็คือคุณใช้สี่สิบบาท ต่อชั่วโมง วันหนึ่งคุณ อ่ะเปิดไฟเปิดอุปกรณ์เปิดทุกอย่างให้เป็นสิบเนี่ย นะครับเป็นสิบกิโลวัตต์เนี่ยนะครับ นะ ถ้าสมมุติว่า คุณเปิดเท่าไหร่กี่ชั่วโมง อ่ะเอาแบบคิดแบบ ซื่อๆเลย ดื้อๆเลยนะคิดแบบคนไม่รู้เรื่องคิดเลยนะ นะซึ่ง ผมบอกเลยเคสนี้ไม่มีทางเป็นจริงนะครับ เมื่อกี้นี้สิบหน่วยใช่ไหมก็คือสี่สิบ สี่สิบนะครับสี่สิบ คูณด้วยยี่สิบสี่ชั่วโมงบอกคุณเปิดแม่งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย นะ นั่นคือคุณจะใช้ไฟวันละเก้าร้อยหกสิบบาท คุณเอาเก้าร้อยหกสิบบาท คูณด้วยสามสิบวัน นะในหนึ่งเดือนนะครับคูณด้วยสามสิบวัน คุณจะต้องเสียค่าไฟเดือนละ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ย้ำนะ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท นั่นคือการที่คุณใช้ไฟสิบกิโลวัตต์ลากยาวตลอด ตอนนอนคุณก็ใช้สิบกิโลวัตต์นะครับ ลากมันยาวตลอดเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยต่อเนื่องตลอดสามสิบวันเนี่ยคุณจะเสียค่าไฟให้กับการไฟฟ้า สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทบ้านคุณคิดเสียค่าไฟ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ไหม ถึงป่ะ ผมบอกว่าบ้านธรรมดาหลังนึงเนี่ยเอาแบบเสียค่าไฟแพงสุดเลยนะ อ่าไม่ใช่คฤหาสน์นะบ้านนะ บ้านธรรมดานะ หมื่นหนึ่งผมว่าไม่ก็ใช้ไฟโคตรเปลืองละถูกไหม ให้หนึ่งหมื่นบาทนี่ผมก็ถือว่าแม่งใช้ไฟแบบ โคตรวินาศสันตโลแล้วอ่ะมีแอร์กี่ตัวกูเปิดหมดอ่ะ นะ นี่ก็วินาศสันตโลแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ ถึง สองหมื่นแปดพันแปดร้อย นั่นหมายความว่า ไม่บ้าก็ ไม่รู้จะว่าไงก็บัฟมาละอ่าบัฟอะไรคิดเอาเองนะ เพราะอะไรคุณมีอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรในบ้านคุณเปิดมันชิบหายหมดเลย เพื่อให้มันเต็มสิบกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ถูกไหม มีแอร์ก็เปิดเครื่องทำน้ำอุ่นก็เปิด นะครับ นะ มีแอร์สองตัวเปิดแอร์สองตัวมีแอร์สามตัวเปิดแอร์สามตัว นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นก็เปิด นะตู้เย็นก็เปิดตู้เย็นนี่เปิดประตูทิ้งเลยนะไม่ใช่หมายความว่าปิดนะเพราะถ้าปิดคอมเพรสเซอร์มันพอมันเย็นคอมเพรสเซอร์ก็ตัด แต่เพราะถ้าคุณเปิดไว้ มันก็ทำงานไปเรื่อยๆถูกไหม มันก็คอมเพรสเซอร์ก็ไม่ตัดอ่าตรงนั้นคุณต้องเปิดฝาฝาตู้เย็นทิ้งไว้ด้วยนะอ่านี่นี่นี่บัฟอันนึงนะ บัฟสุดๆเลยนะ สอง เครื่องทำน้ำอุ่นคุณต้องเปิดเครื่องทำน้ำอุ่น เร่งสุดๆไปเลย นะครับแล้วเปิดน้ำทิ้งเปิดน้ำทิ้งนี่ก็บัฟที่สองแล้วนะครับ นะ บัฟที่สองแล้วนะเปิดน้ำทิ้งนะ นอกจากเปลืองค่าไฟคุณยังเปลืองค่าน้ำอีกนะเพราะคุณต้องเปิดน้ำทิ้งทั้งวันทั้งคืน นะครับอ่าโอเค นะ แอร์ครับ แอร์ทั้งบ้านถ้ามีอยู่สามตัว คุณต้องเปิดแอร์ทั้งสามตัว แล้วเปิดเย็นๆด้วยนะ เพื่อให้คอมเพรสเซอร์ทำงานตลอดเวลานะ ไม่ให้ตัดเลยนะอ่า นะอันนี้ก็บัฟที่สามแล้วนะครับนะ นะเห็นไหม นะห้องรับแขกไม่มีคนอยู่ก็เปิด นะครับห้องนอนมีสองห้องเปิดมันทั้งสองห้อง นะ เปิดมันให้หมด นะ เห็นไหมเครื่องซักผ้า ก็ เปิดนะครับเปิดต้องเปิดแล้วต้องซักทิ้งนะครับซักทิ้งเลยนะเครื่องต้องทำงานนะทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะ นี่ก็บัฟที่สี่ เห็นไหมเห็นไหมว่ามันบัฟขนาดไหน นะ นะเขายาวเฟ้เลยนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ แม่งไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ มีอะไรอีกเตารีดนะครับอ่าคุณต้องเปิดเสียบเตารีดเปิดเตารีดพันวัตต์เปิดมันทิ้งพันวัตต์แล้วแล้วตั้งทิ้งไว้ตั้งทิ้งไว้ไม่เพราะอะไร คุณรีดผ้าจริงๆกี่นาทีอ่ะให้ให้แบบสุดๆเลยก็ชั่วโมงหนึ่ง ที่เหลืออีกยี่สิบสามชั่วโมงคุณต้องเสียบเตารีดแล้วเปิดตั้งทิ้งไว้ นี่คือบัฟที่ห้า เห็นไหม เอ้าตายแล้ว เพื่ออะไรเพื่อให้คุณใช้ไฟสิบกิโลวัตต์อาวไง ต่อเนื่อง อันนี้ผมพูดถึงบ้านนะครับผมได้พูดถึงโรงงานหรือไม่ได้พูดถึงอาคารที่เป็นอาคาร อาคารพาณิชย์หรืออาคารที่เป็น อาคารสำนักงานนะครับอาคารสำนักงานก็ก็ไม่ได้ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหม อืมแต่มันมีอุปกรณ์ใหญ่ๆอ่ามีอุปกรณ์ใหญ่ๆเพราะฉะนั้นการใช้งานมันอาจจะเกินสิบกิโลวัตต์ อ่าโอเคนะแต่ถ้าบ้านมันไม่ใช่ไง นอกจากบ้านคุณเป็นคฤหาสน์มีสักสิบห้อง นะครับมีแอร์มันทุกห้อง นะครับมีแอร์ยันห้องครัว นะครับถึงมีแอร์ยันห้องครัวเนี่ย เวลาทำครัวเนี่ยถ้าคุณเปิดแอร์ไปด้วยทำครัวไปด้วย ก็บัฟอีกแล้วนะครับนะ เขายาวอีกแล้วนะครับ จริงไหม เพราะอะไร ในห้องครัวมันมีความร้อนมีไฟ อยู่ดีเปิดแอร์แอร์โหลดใต้หงเลยถูกไหม นะอ่า งั้นนี่ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นโอกาสที่จะ เปิดมาแล้วสิบกิโลวัตต์คือทำงาน full load แล้วลากเป็นเส้นตรงไปตลอด impossible เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด นะครับ เพราะทุกอย่างเป็นไปตาม user เป็นไปตามผู้ใช้นั่นเอง ผู้ใช้ ไม่มีทาง เปิดแอร์พร้อมกันเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมกันเตารีดรีดผ้าพร้อมกันเปิดเครื่องซักผ้าทั้งวันทั้งคืนไม่มีทาง ไม่มีทางใช้ไมโครเวฟต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีทางใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านทุกชิ้นพร้อมกัน โอกาสเป็นศูนย์เป็นไปไม่ได้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือ real load หรือโหลดจริง โหลดจริง ไม่งั้น ดูค่าไฟบ้านคุณก็ได้นะครับค่าไฟขนาดบ้านใหญ่ๆเนี่ย นะค่าไฟแบบบ้านปกติปกติในหมู่บ้านเนี่ยนะครับผมว่าค่าไฟ ห้าพัน ถึง หกพัน นี่ก็ถือว่าแพงละ ถือว่าแพงแล้วนะครับ นะ ยิ่งถ้าเกิดมีมีคนอยู่สักสองคน หรือสามคน นะ หรืออย่างบ้านผมอะอ่ะผมไปอยู่ผมอยู่คอนโดเนี่ยอ่า นะครับ นะมีคนอยู่ห้าคน มีห้องห้าห้อง อ่ามีห้องมีห้องรับแขกสองห้องอ่ะ ค่าไฟยัง สองพัน กว่าบาท สามพัน เอง เห็นไหม นะมีแอร์ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ตัว สี่ตัว ค่าไฟ ห้องหนึ่ง สองพัน อีกห้องหนึ่งพันกว่าบาท สามพัน กว่าบาทอ่ะ เท่านั้น เห็นไหม งั้นนี่คือความจริงนี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น นะครับ และเราต้องเข้าใจว่า real load มันแตกต่างกันไปตาม สายธุรกิจ ดังนั้นผู้ออกแบบต้องเข้าใจว่าเรากำลังจะอุปกรณ์เราไปใช้กับสายธุรกิจใด มีมีกี่สายห้าใช่ไหม ห้าสายประกอบด้วยอะไรบ้าง ผมพูดย้ำแล้วย้ำอีกหลายหลายรอบเพื่อให้คุณเข้าใจนะครับห้าสายธุรกิจประกอบไปด้วยหนึ่งภาคขนส่ง สองภาคครัวเรือนสามภาคธุรกิจสี่ภาคอุตสาหกรรมและห้าภาคการเกษตรทั้งหมดห้าภาคธุรกิจใหญ่ๆนะครับซึ่งห้าภาคธุรกิจใหญ่ๆเนี้ยมีการใช้ค่าไฟรวม นะครับปีที่แล้วนะตั้งแต่มกราถึงกันยายน มีมูลค่ารวม สองจุดแปดหก ล้านล้านบาท ล้านสองที เห็นไหม นั่นคือมูลค่าที่มหาศาลมาก โอเคนะครับ เพราะงั้นนี่ก็คือวงกลมวงกลางและวงกลมวง ขวาสุดที่ผมพูดถึง ผมยังไม่พูดถึงวงกลมวงซ้ายเพราะวงกลมวงซ้ายถ้าต้องพูดเราก็จะพูด condition กันไปยาวๆนะครับเพราะใจจุดใหญ่ใจความสำคัญที่สุด ของ BLI ของการสร้างพลังงานพิโมกข์การสร้างพลังงานต่อเนื่องเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้วง ซ้ายสุดนี่แหละ วงที่อยู่ซ้ายสุดสำคัญที่สุด นะครับ เอาละ เพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับ episode นี้ ผมก็ยังคงไม่พูดถึงวงซ้ายสุดอยู่ดี ผมยังพูดถึงวงกลางและวงขวาเพื่อให้เราเข้าใจก่อนว่าวงกลางคือตัวเก็บไฟ เก็บไฟ วงขวาคือตัวที่ใช้ไฟออก โดยจะใช้ไฟออกได้ สองรูปแบบคือออกเป็นไฟกระแสตรงกับออกเป็นไฟกระแสสลับนะครับ ออกเป็นไฟกระแสตรงก็ดึงไฟจากแบตออกเข้าสู่ปลั๊กที่เป็น ดี ซี ปลั๊กแล้วใช้ได้เลย ออกสู่แบตโดยผ่านอินเวอร์เตอร์ ถ้าอันนี้จะเป็นไฟกระแสสลับ โดยแยกออกมาอีกเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ เห็นไหมครับ แยกออกได้อีก สอง อัน สองร้อยยี่สิบ และ สามร้อยแปดสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราจะเอาเครื่องเราไปใช้กับญี่ปุ่น ก็อาจจะแปลงเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด ร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ก็ได้ ดังนั้นจะไปใช้กับประเทศไหนก็ตาม ก็แปลงไฟจากแบตเตอรี่ที่เป็นไฟตรง ให้กลายเป็นไฟกระแสสลับ ตาม voltage ของประเทศนั้นๆได้หมด นี่คือเทคนิค นี่คือวิธีการเอาไฟออกไปใช้นะครับ งั้นไฟที่ออกไปใช้ออกจากอะไร ออกจากแบต แบตมีขนาดเท่าไหร่ แล้วแต่การออกแบบขนาดระบบ โดยที่แบตมักจะต้องใหญ่กว่าอินเวอร์เตอร์เสมอ ใหญ่กว่าเท่าไหร่ ไม่บอกไปออกแบบกันเอง ใหญ่กว่าเท่าไหร่ ผมไม่พูดนะครับ นะ งั้นไปออกแบบกันเอา ว่าแบตควรจะใหญ่กว่าปากทางออกเท่าไหร่ เพื่อให้เราสามารถที่จะชาร์จแบตได้ทันและใช้งานมันได้อย่างต่อเนื่อง อ่า สิ่งที่สำคัญคือใช้งานระบบได้ไม่ขาดตอน เอาละครับ ตอนเนี้ยตรงเนี้ยเป็นความเข้าใจที่ค่อนข้างสำคัญ เพราะฉะนั้นในตอนหน้าผมจะพูดถึงความไม่เข้าใจหรือ misunderstanding อีกอันหนึ่งซึ่งสำคัญมาก แล้วมันเป็นการที่เรียกว่าสับสนหรือติดอยู่ระหว่าง free energy กับ infinity energy ของผม นี่คือการที่เอาพยายามเอา free energy มา mix ใส่ infinity energy พอมันเอามา mix ใส่เมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าอะไรครับ free energy คืออะไรที่ขัดกับกฎข้อที่สองของ thermodynamic มันทำไม่ได้ เมื่อมันทำไม่ได้ พอเอาไอ้เจ้า concept ของ free energy มา mix เข้ากับ infinity energy ของผม สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร มันทำไม่ได้ ดังนั้นถ้าจะเล่นพลังงานพิโมกข์ให้ยึด BLI เป็นหลักเท่านั้น ห้ามเป๋ไปคิดว่าเราจะต้องสร้างกำไรต้องทำให้ output มันได้สองเท่าของ input จะต้องทำอะไรที่เอามาทำให้มันให้มันเบิ้ลพลังงานขึ้นไป ถ้ามันเบิ้ลพลังงานขึ้นไปได้นะครับนะถ้ามันทำได้อย่างนั้นจริงๆ ก็ขัดกับกฎข้อที่สองทันที ถูกไหม นอกจากคุณจะใช้อุปกรณ์อื่นในการมาสร้างพลังงานขึ้น โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับความร้อน นั่นจึงจะไม่ขัดกับกฎข้อที่สองของเทอร์โมไดนามิกส์ นั่นหมายความว่าทำได้ไหม มีโอกาสทำได้ แต่ต้องมาคุยกันใน episode หน้าครับ episode นี้เราคุยกันแค่นี้ พบกันใหม่ใน episode หน้าครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับ